Hey guys สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Hello Guy นะครับผมของผมนะครับ วันนี้ก็ มีโอกาสได้ นำข่าวดีๆมาบอกเพื่อนๆนะครับจากกระแสที่ ช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับกับที่ทางประเทศไทยของเรานะครับ ที่มีกระแสทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ที่มีการแบบว่า ย้ายประเทศกันเถอะนะครับหรือว่า หลายๆคนกำลังมองหาประเทศอื่นนะครับเพื่อจะ ไปทำงานนะครับ หรือว่าย้ายไปอยู่อาศัยประมาณนั้นนะครับผมก็วันนี้ผมก็เลยมีข่าวดี ของทางออสเตรเลียนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ นั่นก็คือตอนนี้นะครับออสเตรเลียนะครับได้ประชุมหารือหมายถึงว่ารัฐบาลของออสเตรเลียนะครับได้ประชุมหารือกันแล้วตอนนี้ จะออกวีซ่า1ตัวนะครับเชื่อว่าหลายคนก็คงจะสนใจ แน่นอนนั่นก็คือวีซ่าเกษตรกรรมนั่นเองนะครับผมวีซ่าตัวนี้หรือที่เรียกว่า AG วีซ่านั่นเองนะครับ วีซ่าเกษตรกรรมก็คือต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้นะครับณตอนนี้ที่ออสเตรเลียนะครับของเราค่อนข้างที่จะขาดแคลนแรงงานที่จะ ทำงานในฟาร์มเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็เจอผลกระทบหนักด้วยรวมถึง มีการเปลี่ยนแปลงนะครับของสัญญาของทาง สหราชอาณาจักรนะครับก็คือ เมื่อก่อนเนี่ยในฟาร์มของออสเตรเลียนะครับก็จะมีพวก backpacker จากทางอังกฤษนะครับที่ เข้ามาทำงานในฟาร์มนะครับแต่ว่าณปัจจุบันนี้นะครับทางสหราชอาณาจักรนะครับ ได้เปลี่ยนสัญญาหรือว่าเปลี่ยน อะไรใหม่เงี้ยกฎหมายใหม่อะไรประมาณนั้นนะครับว่า ทาง backpacker นะครับไม่จำเป็นต้องทำงานในฟาร์ม ที่ออสเตรเลียนะครับดังนั้น ออสเตรเลียก็เลยขาดแคลนแรงงานที่จะ ทำงานในฟาร์มเป็นอย่างมาก รวมไปถึงช่วงนี้ที่เกิด โควิดด้วยนะครับโควิดก็ทำให้ออสเตรเลีย ขาดแรงงานจำนวนมากเลยนะครับรวมไปถึงว่า ไม่มีนักศึกษา ที่คอยทำงานนะครับกลับเข้ามายังในประเทศออสเตรเลียนะครับ ก็เลยขาดแคลนอย่างหนักมากเลยวีซ่าตัวนี้ที่จะออกใหม่นะครับเป็นยังไงบ้างผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนสนใจไว้อย่างแน่นอนว่ามันจะมาเป็นรูปแบบไหนนะครับวีซ่าเกษตรกรรมของออสเตรเลียนะครับก็จะเป็นวีซ่าที่รับคนในส่วนของ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับรวมประมาณ10ประเทศก็จะมีพวก อินโดนีเซีย มาเลเซีย ลาว พม่า ไทย ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณ 10 ประเทศ สามารถ ขอวีซ่าตัวนี้เข้ามาทำงาน ในออสเตรเลียได้นะครับ ในภาคของเกษตรกรรมนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าเพื่อนๆสนใจแน่นอนนะครับผมเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าทางหลายๆคน ที่อยากย้ายประเทศส่วนใหญ่นะครับ ก็ สนใจที่จะมาทำงานที่ประเทศออสเตรเลียเหมือนกันนะครับผม วีซ่า AG วีซ่าตัวนี้นะครับ ช่วงนี้เมื่อประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทางนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียนะครับ ก็ได้ ปรึกษาหารือแล้วก็ประชุมกันโดยที่ จะมีการออกวีซ่าตัวนี้มานะครับ อย่างเร็วสุดก็สามารถเริ่มสมัคร วีซ่าตัวนี้ได้ในประมาณปลายเดือนกันยายนนี้ หรือไม่อย่างช้านะครับ ก็ประมาณปลายปีนี้แน่นอนว่าสามารถเริ่มสมัครได้แล้วนะครับ ผมว่าแต่ว่านี่ก็เป็นเพียงแค่ข่าวนะครับที่ผมนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับว่า ยังไม่มีตัววีซ่าหรือว่าออกมาโดยตรงเป็นเพียงข่าวที่ทาง รัฐออสเตรเลียได้ประชุมกันแล้วว่าจะมีวีซ่าตัวนี้ออกมาแน่นอน เพราะเราขาดแคลนแรงงานอย่างหนักเลยนะครับผม วีซ่าตัวนี้นะครับเงื่อนไขหลักๆก็เงื่อนไขจริงๆการสมัครผม ยังไม่มีข่าวออกมานะครับ ก็คงต้องรอจนกว่า จะมี เปิดรับสมัครน่าจะมีเงื่อนไขอะไรออกมานะครับผมเพราะว่า ในส่วนของ เงื่อนไขของวีซ่านะครับ ยังไม่มีอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่า ตามข่าวนะครับที่ได้เสนอออกมานะครับ หลักๆก็จะเป็นประมาณว่า วีซ่าตัวนี้ นะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 3 ปี แต่ว่าคุณต้องทำงานอยู่ในฟาร์มของออสเตรเลียนะครับทั้งหมดเป็นเวลาประมาณ 9 เดือน แล้วหลังจากนั้นคุณต้องกลับไปยังประเทศของคุณนะครับ อย่างน้อย 3 เดือนนะครับผมแล้ว ก็รวมเป็น 1 ปีใช่ไหมแล้วถึงจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คือภายใน 3 ปีที่คุณได้วีซ่าตัวนี้อะไรประมาณนั้น ก็สามารถทำงานได้ประมาณ 9 เดือนนะครับ ในช่วงฤดูกาล เก็บเกี่ยวพืชผล ในภาคเกษตรของที่นี่นะครับผม แล้วก็ 3 เดือนก็กลับไปเที่ยวบ้าน ไปหา Family นะครับ แล้วก็กลับมานะครับ ก็เท่าที่ดูอ่านข่าวก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในส่วนลึกๆนั้นคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าจะมีเงื่อนไขเรื่องของ อายุเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรยังไงนะครับ แล้วก็รวมไปถึง รวมไปถึงคนที่ ทำงานนะครับ ผมหมายถึงว่า ถ้าทำงานแบบต่อเนื่องนะครับ แล้วก็นายจ้างยังจ้างต่อเนื่อง คุณก็อาจจะสามารถอยู่ต่อ กับวีซ่าหมายถึงว่าคุณอาจจะอยู่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า คุณต้องทำงานในส่วนของฟาร์ม นะครับ คุณต้องทำงานในส่วนของฟาร์มเท่านั้น แล้วก็ถ้าผมเห็นข่าวอีกอันหนึ่งก็คือในส่วนของใครที่ ไม่มีวีซ่านะครับ ไม่มีวีซ่าตัวนี้แต่ทำงานในฟาร์ม คุณต้องกลับประเทศก่อนนะครับ แล้วถึงสามารถจะสมัครวีซ่าตัวนี้กลับเข้ามาได้นะครับ คุณไม่สามารถจะ ทำงานในฟาร์ม ด้วยวีซ่าตัวอื่น แล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นวีซ่าตัวนี้ได้นะครับ เท่าที่ผมอ่านข่าวดูแล้วก็ ส่วนแต่ก็ยังมีประเด็นถกเถียงกันอยู่นะครับ เพราะว่าบางทีนายจ้างเขาอยากที่จะจ้างคนนี้ต่อ นะครับ โดยที่หากว่าเขาต้องกลับไปยังประเทศของเขาแล้ว มีโอกาสน้อยมากว่าเขาจะสามารถกลับมาได้ไหม เพราะในการทำงานฟาร์มบางทีมันต้องมีการเรียนรู้ต่างๆนะครับผม แล้วบางครั้งบางทีเจ้านายเขาก็ไม่อยากได้คน เขาอยากได้คนเก่า บางทีเขาก็ไม่อยากได้คนใหม่ เพราะว่ามันต้องมีการฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของ วีซ่า ตัวนี้นะครับผมก็เดี๋ยวถ้ามีข่าวช่วงประมาณปลายเดือนหรือว่าเริ่มต้นการรับสมัครหรือเปิดรับสมัครแล้วนะครับ ก็ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองติดตามกันดู แล้วก็สามารถติดต่อทาง เอเจนซี่นะครับ หรือนายหน้าหรือตัวแทน นะครับที่ท่าน รู้จักนะครับ ผ่านทางนั้นได้เลยนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ หลายๆคนคงสนใจนะครับว่าที่จะสมัครเข้ามา ไปยังวีซ่า ตัวนี้ เพราะผมถือว่า ค่อนข้างที่จะให้โอกาสกับใครหลายๆคนที่อยากเข้ามาทำงานอยู่ในออสเตรเลียนะครับผม ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับ ในส่วนของ ภาคเกษตรตรงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของทางด้าน วิกตอเรีย เมลเบิร์น แล้วก็รวมไปถึงอดิเลดนะครับ ในส่วนของฟาร์มซะส่วนใหญ่นะครับผม และ ถ้าเราสมัครวีซ่าตัวนี้มาแล้ว เราก็จะได้ไปทำงาน เพราะที่นี่มีทั้งงานฟาร์มองุ่นนะครับผม แล้วก็ ฟาร์มผลไม้ โอ้เยอะแยะครับ ที่นี่ก็ถือเป็นประเทศที่ ค่อนข้างใหญ่ มีเนื้อที่ใหญ่มากๆ แต่ประชากรเราน้อยมากๆเลยนะครับ ของออสเตรเลียนะครับ มีอยู่ประมาณ 20 กว่าล้านคน นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แปลว่าประเทศโอ้โห โคตรใหญ่เลย แล้วก็แต่ละเมืองก็จะอยู่รอบๆนะครับ หวังว่า คลิปนี้นะครับคงให้ ประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังติดตามแล้วก็อยากจะ ลองมาอยู่ต่างประเทศดูแล้วก็มาทำงานต่างประเทศดูเพื่อเป็นโอกาสของเพื่อนๆนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วโอกาสแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ